แม่แม่นบ่เผาแบบนั้นเขาเผาแล้วมันเขาก็เอามาอัดถุง
สดๆอืม
ให้เอาคนมันไงแม่
โอ้บ่ต้องทาดอกนาดำ
นั่งนี่เถอะ
โอเคโอเค
โอ้ยทายคนนั้นแนวเป็นจากไหน
คุณยาย คุณยายอยากออกกล้อง
อย่าบอกกล้องอย่าบอกกล้อง
โอเค คุณยายอยากออกกล้องนะคะ
ว่ามันเขาเสียนอกไปชน
หน่อไม้สดๆ กลายเป็นหน่อไม้เผา
อืม
เผาแล้ว เผาแล้ว เผาแล้วก็เอามาใส่นี่ไว้ เอาไปปอกขาวๆ
อืม
ปอกขาวๆ
ทายของมันเนี่ยหน่อยด้วยแบบ อันนี้คือทำเสร็จแล้ว
อ๋อ โอเค
ของยายหน่อยต้องแกะใหม่ไม่ดี
หน่อไม้ไร่นะคะ หน่อไม้ไร่ ควันออกมาเลย อบหน่อไม้ครับ ร้อนๆนะคะ เมื่อกี้นะ
เออ เริ่มแน่
หน่อไม้สดๆจ้า
อืม
ขาวๆ นี่หน่อไม้ไร่นะคะ
น้ำไม่หวก
หน่อไม้หวก ขาวมาก ขาวจั๊วะ
อืม หนึ่งสดบ่แม่แม่นบ่เผาแบบนั้นเขาเผาแล้วมันเขาก็เอามาอัดถุง
สดๆอืม
ให้เอาคนมันไงแม่
โอ้บ่ต้องทาดอกนาดำ
นั่งนี่เถอะ
โอเคโอเค
โอ้ยทายคนนั้นแนวเป็นจากไหน
คุณยาย คุณยายอยากออกกล้อง
อย่าบอกกล้องอย่าบอกกล้อง
โอเค คุณยายอยากออกกล้องนะคะ
ว่ามันเขาเสียนอกไปชน
อันนี้จะเอาไปให้อย่างค่ะ อันปอกอยู่ตรงนี้
หนึ่งหนึ่งอัดถุง
อ๋อหนึ่งอัดถุงเนาะ
มึงไม่ได้มาเอาไปตุ่มนะ
หนึ่งอัดถุง อืม ฤดูกาลหน่อไม้
จริงๆบ่
หน่อไม้ หน่อไม้ฮวกเขาปอกเร็วเร็วเขาซุ่มเขาจะปอกขาย อยากไปขายเลย
จ้า อันนี้แบบเผานะคะ
เผาแล้วมันอัดถุง
แบบเผาแล้วก็มาใส่ถุง
อืม
นี่ที่เผาแล้ว
อืม
แบบนี้
เขาได้ใส่ถุง
เผาแล้วก็มานึ่งอีก ก็มาใส่ถุงแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ หน่อไม้ลวก ปอกแล้วก็มานึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็อัด ใส่ถุงนี่ นึ่งแล้วก็เอาใส่ถุงแบบนี้ ยังอุ่นอยู่เลยนะนี่ นึ่งใหม่ๆอุ่นๆเลย หน่องามๆดูทุกคน เอา เสียงหมาก็มาด้วยทีนี้ เสียงน้องหมาก็มา มาเห็นเจ้าของ งาม งามงาม อ่อนๆเลย งามอีหลีทุกคน อันนี้คือน่ารักตะมูตะมิดีแท้ นี่น่ารักมาก หน่อน้อยๆ
บอกไอ้แกบอกในไงก็มึง
เออจะ
เป็นใส่เสือนั่นได้ไหมอีกอ่ะ
เนาะ
อืมบ่มักไงไงนะคะพี่เดียว
มันจะเฮ็ดง่ายมันบ่ค่ะ เนาะ
บ่ค่ะ
ง่ายบ่หรือมันแบบว่านี่
บ่มักนอมัน
อืม มันสวยได้ล่ะเนาะแบบนี้เนาะหน่อน้อยๆนี่ สวยเด้ทุกคน เห็นไหมคะ นี่ นี่ใหญ่หน่อยนึงอันนี้เล็กๆ น่ารักดี
น้อยๆจังสีเพิ่นก็กินกับตำบักหุ่งจังซี่นะ
จ้า
อืม